สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ผู้รีวิวเสนอขายสินค้านะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์นะคะ จะเสนอขายรถบ้านแท้นะคะ เพิ่งจอดนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ ตัวนี้ body เดิมนะคะ เดิมทั้งคันเดิมบ้านเดิมเดิมใช้งานเลยนะคะ นี่ยังสตาร์ทเครื่องอยู่เนาะ ขี้โคลน <laughs> ขี้ไคลคราบยังไม่ได้ล้างคือยังไม่ได้ล้างนะ ให้เป็นโมเดลที่ว่ารถบ้านแท้นะคะ จะมีการ maintenance ซ่อมบำรุง clean สี ซักล้างทำความสะอาดต่อช่วงนับจากนี้นะคะสำหรับ BM นะคะ BM คันนี้เป็นซีรีส์5ซีรีส์5ปี 2015 นะคะ เครื่องดีเซล 2,000 ซีซีนะคะ เครื่องดีเซลเกียร์โต้นะคะ เกียร์โต้เครื่อง 2,000 4 สูบนะ รถคันนี้จะเป็นน่าจะ 4 สูบนะคะ 4 สูบ ดีเซลนะคะ เครื่อง 4 สูบนะคะ 184 แรงม้านะคะ คันนี้นะคะ คันนี้เพิ่งได้มา เพิ่งจอดนะคะ เพิ่งจอดเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ เห็นจักเลยนะคะร่องรอยก็คือฝนตกสะล้างจะมีรอยคราบ ขี้โคลนขี้ไคลนะคะ เดี๋ยวจะมีการ maintenance ล้างต่อช่วงจากมันจะมีจุดซักทำความสะอาดรถต่อไปนะคะ ซักล้างทำ clean สีบางๆนะคะ ต่อไปจะทำเก็บมัน maintenance ต่อช่วงนะคะปี 2015 นะคะ เครื่องดีเซลนะคะคันนี้ซีรีส์5นะคะ รถบ้านราคาไม่มากับรถนะคะ ไม่มากับรถอยู่ที่ 150,000 กิโลเมตรนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดนะคะ เปลี่ยนถ่ายนะคะ ดูแลอย่างดีนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ได้รถฝากขายนะคะ ฝากขายเนาะ จะมีก็คือมีรอยตำหนิเล็กๆนะคะ มุมชายล่างวงเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวเก็บงานเก็บสีให้นะคะ ต่อช่วงตะคงตะเข็บ นะคะแน่นเป๊ะนะคะ ไม่มีรอยแบบรอยอ้ารอยตกตะเข็บนะคะ แม็กเดิมแม็กของ BM เลยนะคะแม็ก BM เลยนะคะ เป็น โมเดลก็ 13 นะคะ จะเป็น รูปลักษณ์ประมาณนี้นะคะ แม็ก5ก้านนะคะ แม็ก5ก้าน ยางโยโฮโกฮาม่านะคะ อันนี้ขอบ 18 เนาะ แม็ก5ก้าน ยางก็ตามการใช้งานมานะคะ ค่อนข้างจะ คือใช้งานมาก็ถือว่า คือใช้มาดีนะคะ ใช้มาอย่างดีและทนนะคะ ตัวนี้นะ ยางขอบยางเนาะ ยางแล้วก็สเปคยางนะคะ สีดำนะคะ จริงๆอ่ะสีออกดำเทานะคะ แต่ว่า ยังไม่ล้างก็ประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยเราเห็นความเดิมความสดของตัวรถนะคะ นี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ เครื่องดีเซลจะเสียงดังประมาณนี้นะคะ ให้ดูรอบๆคันเลย ชุดกระจังหน้าของเขานะคะ ไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะสองข้างนะคะ ไฟกระพริบเพราะอันนี้ ทีมรีวิวนะคะสตาร์ทเครื่องไว้นะคะมันจะเป็นเวลาเข้ากับแสงวิดีโอน่ะแสงคลิปจะเป็นกระพริบกระพริบนะคะ ด้านล่างไฟตัดหมอกคู่หน้า โอเคนะคะทะเบียนสวยด้วยนะคะ ทะเบียนสวยก็ ทะเบียนติดรถไปกับทะเบียนนี้เนาะ รอบคันนะคะรอบคันนี่ก็คือถือว่าเป็นชิ้นงานคุณภาพมากนะคะ body ใหญ่นะคะ body ใหญ่นะคะ อัตราการขับเคลื่อนนิ่งนะคะนิ่งช่วงล่างแน่นนะคะลองขับแล้วนะคะทีมรีวิวลองขับแล้วนะคะ ก็สีพื้นนะคะสีพื้นนี่คือสีโทนสีของเขา ที่ใช้งานมานะสีเต็มนะ ไม่มีรอยติดตกสะเก็ดหรือสีแบบ มีรอยขูดข่วนนะคะไม่มีนะคะแต่รอบท้ายล่างก็มีการคลีนสีนะสักหน่อยเนาะ ดูภายในรถนะคะภายในรถก็ขอยังก็ออกตัวไว้ก่อนนะว่า รถจะไม่มีการซักล้างเพราะ ใช้งานมาปัจจุบันเลยนะคะคือรถใช้งานปัจจุบันนะคะปี 2015 คันนี้นะคะ 2015 ซีรีส์ 5 คันนี้ 520D นะคะ F30 นะคะ เครื่อง 2,000 เสียงเครื่องยนต์ออกจะมีนุ่มละมุนนะคะคือเสียงนุ่มละมุนมากนะคะนี่คือแผงข้างประตูนะคะ จะเป็นสเปคนี่เลยนะคะ สีโทนดำนะคะโทนดำแล้วก็ ตรงกลางก็จะเป็น สีออก ส้มอมแดงๆค้ำๆเนาะนะคะประมาณนี้ ลายไม้นะคะแถบยาวๆ น็อตทุกตัวอยู่ครบนะคะน็อตจะไม่มีการแบบคือไม่มีรอยขยับเลยอ่ะน็อตนะคะสวยนี่คือขอบประตูนะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะชุดแอร์แบ็กประจำจุดเขานะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ อันนี้สเปครถนะคะสเปครถให้เห็นเลยนี่ค่ะ มันจะเป็นแบบตัว เรียกว่าอะไรนะ โครงสร้างของตัวรถนะคะ นี่ค่ะไมล์นะคะไมล์เลยให้ดูไมล์นะคะว่าไมล์แท้ไมล์จริงนะคะไมล์ประมาณ 150,000 กิโลเมตร นี่ค่ะ พวงมาลัยไม่ช้ำนะคะพวงมาลัยถือไม่ช้ำเลยนะคะนี่ พวงมาลัยไม่ช้ำเลยนะพวงมาลัยฟังติมันชั่นนะคะ ระบบควบคุมนะคะด้วย ระบบสัมผัสด้วยเสียงนะคะระบบคำสั่งเสียงนะคะ ต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะคะ แอร์ชุดแอร์แบ็กนะคะประจำพวงมาลัยอีก ด้านหนึ่งนะคะ คอนโซลกลางนะคะคอนโซลกลางจะเห็น เค้าโครงค่อนข้างเดิมมากเลยนะคะตัวนี้คอนโซลกลางนะคะ ชุดปล่อยแอร์2ช่องนะคะแอร์ดิจิตอล เป็นเกียร์ไฟฟ้าเนาะตัวนี้เกียร์ไฟฟ้านะคะ ก็ เบาะภายในไม่ช้ำนะคะไม่มีรอยแตกเลยนะคะไม่แตกเลยเบาะไม่มีรอยแตกนะคะเบาะสีออก โทนแดงออกแดงแดง แดงอมส้มนะคะ คือคันนี้ได้เอกลักษณ์เป็นรถบ้านและคลาสสิกมากนะคะอันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่ สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะราคาเขาตั้งไว้นะคะจริงๆเนี่ย คืออันนี้ชอบนะทีมรีวิวชอบมันเห็น guideline เห็นได้แบบ คือเขาเรียกว่ากลิ่นอายของ ความที่รถบ้านใช้งานนี่ อันนี้ม่านนะคะม่านที่ดึงขึ้นนะคะ ไฟฟ้าไอ้ม่านดึงขึ้นเนี่ยกันแดดนะคะของ ที่ฝั่งผู้โดยสารนะคะ แผงข้างประตูนะคะ นี่แผงข้างประตูนะคะ ก็ เป็นกลิ่นอายของรถบ้านแท้ๆนะคะตัวนี้นะคะ หลังคา ก็นี่คือห้องภายในห้องโดยสารด้านหลังเนาะ ก็มีม่านของม่านนะคะม่านก็คือจะมีระบบ เปิดปิดจากด้านหน้านะคะ ตรงกระจกนะคะกระจกมองหลัง เบาะนะคะเบาะไม่ช้ำนะคะเบาะไม่ช้ำเบาะตึงและเต็มนะคะตึง ไม่มีแตกรายงานนะ ก็ล้างดูดฝุ่นขัดหนักๆนะคะปาดให้สะอาดสะอ้านมันจะสว่างขึ้นมาเลยเป็นได้ความเบาะเดิมและ เบาะเดิมตัวรถมาเลยนะคะ ชุดปล่อยช่องแอร์เนาะ นี่ค่ะ มีระบบ ปรับความแรงได้ด้วยนะคะ ที่เก็บของสองข้างของเบาะนะคะ ท่านใดที่จะใช้งานกับคันนี้นะคะ คุ้มนะคะ ปี 2015 เครื่องดีเซลนะคะ 2015 ดีเซลนะคะ 2015 ดีเซล ปี 2015 ดีเซลกับ F30 520D นะคะ 520D นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ เมื่อกี้เห็นไหม เดี๋ยวล้าง <laughs> มีเขาเรียกว่ามันจะมีกล้องถอยหลังให้ดูนะคะ กล้องถอยหลังเวลาทีมรีวิว เนี่ยเห็นไหมชี้โครงชี้ไข่นะคะ ฝุ่นละอองจับนะคะ ก็เพิ่งจอดเป็นสักครู่นะคะ ก็ถือว่าเราได้เห็นความเดิมและคลาสสิกของตัวรถมากนะคะ 520D F30 เขาเปิดฝาท้ายนิดนึง ฝาท้ายก็โล่งกว้างนะคะ ใต้ฝาท้ายโล่งกว้างนะคะ สวยนะคะ มิติด้านหลังทุกเหลี่ยมมุมสวยมากนะคะ สวยนะคะไม่มีรอยแบบตำหนิเลยนะ เราจะมีไฮไลท์สีนะคะปาดให้สว่างขึ้นนะคะ ปาดรอบชายล่างนะคะปาดสีนะคะเขาเรียกว่า เก็บชายล่างนะคะปาดให้สะอาดสะอ้านให้มันนวลผ่องขึ้นมาสีดำมันวาวนะคะ มันก็จะได้ความสวยและ โดดเด่นตะการตาขึ้นมาทันทีนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้ความเป็นแบบ คือจุดไคลแม็กซ์หรือจุดพิเศษจุดโฟกัสของเขาโครงสร้างใหญ่เครื่องดีเซลนะคะ และดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ สมรรถนะนี่ก็คือแบบ อัตราความเร็วความแรงนี่ก็คือได้นะคะได้อยู่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ทำความเร็วรอบเร็วทำความเร็วนะคะ100 กิโลเมตรอ่ะกับการสิ้นเปลืองน้ำมันที่แบบ คือสมรรถนะทางไกลทางเรียบน่ะ4 กิโลเมตรไม่ใช่100 กิโลเมตรต่อน้ำมัน การสิ้นเปลืองน้ำมันประมาณ 4-5 ลิตรไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าอันนี้ต้องถามต้องดูใน Google อีกเดี๋ยวหาข้อมูลไว้ให้ท้ายคลิปข้างล่างนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไป 2-3 ท่านนี่เขาบอกว่าใช้ดีและแรงมากนะคะตัวนี้รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวหาข้อมูลไว้ให้ท้ายข้างล่างคลิปอีกครั้งนะคะ ว่า สมรรถนะและก็ body spec ตัวนี้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอะ เฉลี่ยต่อลิตรเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องสักครู่นะ ห้องเครื่องหน่อยนะคะ กัดขึ้นมาเลย ราคาเขาตั้งเบาๆมากนะคะอยู่ที่ 999,000 นะคะ 999,000 รถบ้าน ได้ body ใหญ่ประวัตินี่ดีมากเลยนะคะภาษีนี่เป๊ะเลยอันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะสตาร์ทเครื่องอยู่นะลูกค้า สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะเราดูเราดูเครื่องหมายมกนะคะ เพจด้านหน้าคานของตัวรถนะคะ น็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะ สวยเลยนะคะสวยมากเลยนะคะตัวนี้ คานไม่มีรอยไร้สีนะคะไม่มีรอยลงรอยไร้สีหรือว่าเนี่ยคานเดิมของเขาเป๊ะนะคะ คือสวยมากนะคะตัวสวยจริงๆนะคะห้องเครื่อง เหลือแค่ล้างอย่างเดียวเราจะได้ความสมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ไร้สีชายล่างหน่อยหนึ่งเนาะ ประวัติรถเขาดูแลมาดีมากนะ เจ้าของเดิมเขา ฝากระโปรงนี่อาจจะเหม็นๆแบบ คือมันจะ เหล็กโรงงานเลยนะคะ เหล็กมาจากโรงงานไม่มีแบบ ไฮไลท์สีทับมานะคะไม่มีเลยนะคะ นี่ดูเพจนะคะเพจตัวถังรถนะ น็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับนะคะ ใต้ฝากระโปรง รอยองรอยอาร์คอยู่ครบนะคะ สวยเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมรอยน็อต คันนี้นะคะคุณภาพให้ผ่านนะคะ ท่านใดจะนัดดูรถหรือว่า จะนัดดูรถนะคะ หรือว่านะคะจะนัดลองขับรถ ก็ติดต่อทีมฝ่ายขายนะคะ ชื่อคุณ Tanyong นะ Tanyong นะคะ ที่เบอร์ 092-272-6669 นะคะ อยู่กรุงเทพมหานครเขตบางแคนะคะ เป็นศูนย์รถไอคาสยามนะ ประจำการทุกวันตั้งแต่เวลา 3 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นมีไฟแนนซ์ประจำที่สำนักงานเลยนะคะ เอกสารการเช่าซื้อรถเดี๋ยวจะให้ไว้ท้ายคลิปนะคะ ข้างล่างนะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยค่ะสำหรับรถบ้านหล่อๆโกโก้สีสวยคันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ